สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ9โมงกว่าเกือบ10โมงนะครับเนาะ วันนี้ผมก็มีงานคันหนึ่งมาให้ดูนะครับ คันนี้ก็ TOYOTA ALTIS นะครับ ALTIS03 น่าจะตัวแรกนะครับเนาะ คันนี้มาด้วยอาการหม้อน้ำรั่วนะครับ วันก่อนลูกค้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะครับเนาะ ผมก็แจ้งลูกค้าไปว่ามีการหม้อน้ำรั่ว รถคันนี้วิ่งมา180,000กว่าละ มีอาการหม้อน้ำรั่วนะครับ ผมก็เลยแจ้งลูกค้าว่า ให้เปลี่ยนหม้อน้ำสักชุดหนึ่งนะครับผมก็นัดลูกค้ามา เช้านี้ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของเสียกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเนาะ ของเสียที่ให้ดูตอนนี้นะครับก็คือหม้อน้ำใบเก่านะครับเนาะ มีอาการรั่วซึมนะครับมีอาการรั่วซึมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่ มีอาการรั่วซึมแล้วนะครับเนาะตะเข็บซึมแล้วก็พลาสติกนะครับ นี่ครับ แตก กรอกแตกหมดแล้วนะครับ คันนี้ผมก็เลยแจ้งลูกค้าว่าเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่สักชุดหนึ่งนะครับ หม้อน้ำใหม่เป็นของคูเกียนะครับหม้อน้ำใหม่เป็นคูเกียเนาะ หม้อน้ำหนึ่งลูกนะครับ ท่อน้ำบนท่อน้ำล่างนะครับ น้ำยาหล่อเย็นของโตโยต้า2แกลลอนนะครับเนาะ แล้วก็มีวาล์วน้ำด้วยนะครับ นี้วาล์วน้ำ เป็นวาล์วน้ำของเก่านะครับเนาะ ที่เปลี่ยนออกนะครับ สภาพอันนี้ก็เริ่มเบียดข้างนะครับข้างๆตรงนี้นะครับ ข้างๆเริ่มมีรอยเบียดแล้วนะครับ เริ่มไม่ค่อยดีละเพราะว่า อันนี้ผมดูแล้วมันก็เหมือนจะแท้โตโยต้าเลยครับน่าจะไม่เคยเปลี่ยนเลยกับรถอายุ 180,000 โลนะครับผมก็เปลี่ยนไปสักอันนึงครับเนาะ ของใหม่เป็นยี่ห้อ HKT นะครับไม่ใช่แท้โตโยต้านะครับเนาะแท้โตโยต้าราคามันค่อนข้างแพงนิดนึง ก็เลยเอา HKT ให้นะครับอันนี้คือของใหม่นะครับเนาะ คันนี้ ก็เดี๋ยวก็จะทำการประกอบให้นะครับเดี๋ยวก็เอาหม้อน้ำนะครับ ใส่ลงไปให้ในรถนะครับเนาะ ผมจะบอกลูกค้าเสมอว่า หม้อน้ำอะครับ มันก็มีหลายเกรดนะครับมีหม้อไทยหม้อจีนอะไรก็แล้วแต่ หม้อแท้เบิกศูนย์จริงๆอะมันแพงมากลูกก็ 8,000 7,000 8,000 9,000 นะครับ เราก็เลยใช้เป็นคูเกียแทนนะครับเนาะใช้เป็นคูเกียแทน มันก็ save งบประมาณให้ลูกค้าได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพมันก็ค่อนข้างดีนิดนึงนะครับดีกว่าพวกหม้อจีนหม้ออะไรครับเนาะ มันจะระบายความร้อนได้ต่ำกว่าน้อยกว่านะครับ ไม่ใช่สิระบายความร้อนได้ดีกว่าทำให้อุณหภูมิต่ำกว่า 3-5 องศานะครับแต่ก็ หลอดนะครับ หลอดมันก็จะไม่ค่อยถี่เหมือนของแท้นะครับของแท้หลอดจะถี่กว่าฟินจะถี่กว่าด้วยนะครับ แต่ก็ดีกว่านะครับเนาะ ก็สักแสน 150,000เราก็เปลี่ยนสักชุดหนึ่งนะครับก็ไม่ทำให้เครื่องพังนะครับเนาะบางทีถ้าเครื่องพังแล้ว ค่อยเปลี่ยนมันก็งบประมาณเยอะนะครับก็เปลี่ยนก่อนพังนะครับผมก็จะบอกลูกค้าเงี้ยครับแสน 150,000เปลี่ยนสักชุดหนึ่งนะครับมันก็ไม่ได้แพงอะไรเนาะ คันนี้ก็งบประมาณ 5,000 บาทเหลือเยอะนะครับคันนี้ ดีกว่าเรามาทำเครื่อง 20,000 30,000 20,000 30,000 เปลี่ยนเครื่องก็ 30,000 กว่านะครับตอนนี้เครื่องเชียงกงก็ราคาขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเนาะอะไหล่เชียงกงขึ้นเยอะพอสมควร โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบให้ลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะเอานิสสันอาร์เมร่าไปลองด้วยนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ามีอาการขับขับไปร้อนแล้วดับเมื่อกี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้สักพักหนึ่งจนพัดลมสั่งทำงานแล้วจนเครื่องร้อนแล้วก็ยังไม่เห็นดับแต่ว่ารอบเดินเบาไม่ค่อยนิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวผมต้องไปเช็คคันนู้นต่อโอเคครับผมขอบคุณครับ